สวัสดีจ้า Rattana JanssonSwedenจ้า แม่ฝนตกจ้ะพี่น้อง ใครอยู่ลูกสาวมาตาโรงเรียนแล้วฝนตกจ้ะ ฝนตก แฉะแฉะจ้ะ ฝนตกค่ะ ทางสวีเดนฝนตกอีกแล้ว เดี๋ยวตก เดี๋ยวก็บ่ตก เดี๋ยวก็แดด โอ้ย ทั้งตกทั้งหิมะเหมือนเดิม ทั้งตกทั้งหิมะเตะ ทั้งฝนตก ฝนตก ฝนตกค่ะ
ก่อนจ้า
สวัสดีจ้า Rattana JanssonSwedenจ้า มาจ้า มาจ้า มีหยังแน่อีหล่า มีปิ้งตับจ้ะ ปิ้งตับ แล้วก็มีตำบักแตงจ้ะ นี่ตำบักแตง โอ้ น้ำสิเหี่ยจ้ะ ตำบักแตงเนาะจ้ะ ตำบักแตงของลูกสาวจ้ะ บ่เผ็ด บ่เผ็ด แล้วก็มีลาบหมูจ้ะ ลาบหมู มาจ้ะ มาจ้า เนี่ย ตับ กินตับก่อนจ้ะ จิ้มน้ำปลาแดกก่อน เอากินละ เอาขยับมาใกล้ๆ เอ้ยล่ะ ส้มตำ ตำบักแตง มาจ้า มาจ้า มันหกแล้ว หยิบเลยลูก หยิบเลย กินข้าวเหนียว หวนมันอันขาด มันอันพังอ่ะ จะ รัตนาเอาถิ่มมันเนี่ย ร้านไทยน่ะ มันบ่มีจ้า ต้องรอ น่าก็เลยนึ่งใส่หม้อหุงข้าวจ้ะ มันก็เลยเป็นจังซี่จ้ะ เหนียวมือ นึ่งเพราะว่าลูกเพิ่นอยากกินข้าวเหนียวจ้ะ เหนียวมือ <laughs> ตับ อย่างนี้ละ บ่มีข้าวปุ้นเด้ ข้าวปุ้นบ่มีเนาะลูก ข้าวปุ้น ขนมจีน หมากแตง จกได้บ่ลูก ทำได้ไหม ปั้นข้าวเหนียวหน่อยๆ <laughs> กินนี่ละ ไปกินบ่ <laughs> กินละ สาวเอลินมาแล้วจ้ะ มาแต่โรงเรียน เฮ้ย สาวเอลินมาแต่โรงเรียนจ้ะ กินเนาะ ข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะๆ เลย เป่า เปี้ยง เป่าด้วยลูก หยิบทิชชู่หน่อยลูกไป หนู หยิบทิชชู่มาให้น้องหน่อยเนาะ นี่ละ จะละมองแล้วบอกเลย เอา <laughs> ลืมเอาทิชชู่ไหมเพิ่น แล้วลูก กิน กินแล้วลูก น้ำแป้ง
Mamma,
หืม
En kompis frågar om jag ska gå till handlaren och hon också.
เพื่อนหนูคนไหนอยู่ไหน
Hon där som bor nära.
อืม ยินดีจะไปด้วยกับพี่ไหมล่ะ ให้น้องไปด้วย พี่เขาจะไปร้านค้าไปด้วยไหม
Fast och vi skulle gå till henne också.
หนูก็เดินมาส่งน้องก่อน เดี๋ยวแม่ให้ เอ็นรักเดินไปกับน้องด้วยแล้วเอ็นรักกับน้องมาด้วยกัน มึงก็ไปกับเพื่อนโอเค
โอเค
โอเคอ่ะกินนี่ละอ่ะกินเดี๋ยวค่อยได้ไป กินเดี๋ยวค่อยไป
Jag kommer ta med mig pengar.
เออ
För jag och min kompis ska köpa slime.
นี่นะเอาด้วยไปเชื่อปะ
Men hon är läskig.
ไหน
Hon där tjejen.
Va?
Hon där Ida.
Ida?
Det är hon du.
เดี๋ยวค่อยไปเออกินเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยไป
Kommer Emil vara?
Nej, han kommer inte. Bara hon tjejen.
บอลละหุ่นจะเรียกกันกับเอลิน แล้วเอลินต้องโอกะคำมาแฮมนะเพราะว่าป๊าป๊ามาต้องไปแบดมินตันนะอีดอกโอแบดมินตัน
Men det är onsdag.
ย่อก็นั่นแหละ ถ้างั้นพอป๋าเขาจะให้โอซากะไปทำไมกับพอมปิส เพราะว่าป๋าบอกว่าเอลินกับป๋าก็ต้องไปแบดมินตันแทนนะ หนูไปก็พูดกับเพื่อนแล้วก็เล่นสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมา โอเค โอเคไหมลูก เออ ก็บอกเพื่อน
Men Elin, tror du att hon är snäll?
กินข้าวลูก เดี๋ยวค่อยไปล้างมือให้เรียบร้อยค่อยไป เดี๋ยวแม่มาให้แพงนะไปก็ไป
Jag har på torsdag.
Onsdag, torsdag. Onsdag นี่คือไม่มีใครไง มีแต่หนูกับพ่อไง เอ็นแล้วก็เริ่มเอ็นแล้วไปพรุ่งนี้ บอกกับลูกสาวจ้า เพราะว่าเพิ่นนัดกับเพื่อน เพิ่นสิไปร้านค้านำกันมานี่ น้องสาวก็อยากไปนำ <laughs> ก็เลยสิให้สาวเยดิดเพิ่นก็อยากไปนำจ้า ก็เลยให้เพิ่นไป ไปกับพี่เอ็นละ เดี๋ยวอีหลาเดินเข้ามาแฮมกับพี่เอ็นล่ะ โอเค ไปซื้อเอาที่ตัวเองชอบกิน
Mamma.
Jag vet vad vem är.
พรุ่งนี้เอ็นแล้ว gå skolan เพราะว่าเอ็นแล้วโอเคแล้วแบทนะ
Det är hon den med ljust hår.
อ๋อ อ๋อ ไหนไหน เดี๋ยวก็ไปละ เดี๋ยวก็เสร็จละ ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวแม่ไปรอรับ hämta รอรับเนาะ
Mamma, jag vill ska vara med mig.
ฮะ เดี๋ยวกินเสร็จก่อนค่อยไป นี่หลาก็ไป เดินไปกับพี่ เอากินนี่ดิ <laughs> เดี๋ยวก็ไปร้านค้า เพิ่นสิไปร้านค้าจ้ะ แม่จะไป hämta ทีหลัง โอเค แม่ปั่นผ้าไงลูก แม่ทำผ้า เอากิน กินให้เสร็จ ข้าวติดมือเพิ่นจ้ะ <laughs> เพิ่นบ่ให้แม่เฮ็ดให้ เออ ปั้นข้าว โอ้ ใหญ่
Mommy, kan vara skräck för en vara hemma.
โอซาก้าด้วยพอมปิสเหรอลูก ใช่ไหม โอซาก้าพอมปิส โอซาก้าจะไปฟุตบอล อุสฮาม ป๊าป๋าอินเตอร์เชอร์ โอซาก้า morsa ด้วย familj พอมปิส การฟุตบอล också เดี๋ยวเขาก็ล่ำนะ พอโอซาก้าฟุตบอลเสร็จ โอซาก้า komma hem snart. โอซาก้า komma hem snart.
หนูก็ซื้ออันที่หนูเอากินกับพี่เอ็นละแล้วก็กลับมาบ้านโอเค เออเออ เอามันจะเดินกับพี่เอ็นละไง จะเดินไปกับเอ็นละไง เออ แม่ก็จะไปเดินรอรับน้องตรงนั้นไง ไม่ใช่ว่าเดินไปถึงแล้วนะแม่ทำผ้าไงลูก tvätta อยู่ เดี๋ยวไม่เสร็จเดี๋ยวมืดนะ เออหมดแล้วอ่ะโอเคอ่ะกินแล้วก็ได้นะข้าวติดมือเพิ่นจ้ะ เคี้ยวข้าวให้เสร็จก่อนนะลูกนะช้าๆลูก บังหน้านะ ข้าวติดมือเพิ่นจ้ะ นะ
Vänta, vänta, vänta.
อ่า
Jag måste gå.
นี่จ้าสาวเย็นก็กินข้าวเบิดเลยเนี่ยตับก็เหลืออยู่สามไม้จ้ะ ตำบักแตงกะลาบก็เหลือน้อยๆเบิดแล้วจ้า ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากับสาวเยดิดลูกสาวเยดินด้วยจ้า ฝากกดติดตามด้วยด้วยจ้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ